หนึ่งสองสาม
สอง
น้อยเต็มที่เลย ห้าสิบสี่เซ็กรอบคอบตอบโอเค
ไอ้มึงบอกว่ามีแดง
ก็อยากจะรีวิวสำหรับคนที่ได้ถุงยางแล้วยังไงมึงก็ไม่ได้ใช้กับใครแนะนำนะคะ ฉีก เอาออกมาดมก่อนว่ามีกลิ่นหรือเปล่า กลิ่นเป็นยางๆนะ texture ก็จะเป็นมีแบบความเหนียวความอะไรสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะคะ แนะนำก่อนว่าให้บีบที่หัว แล้วเอ้ยมีตัวอย่างไหมเปิดควยหน่อยล้อเล่น <laughs> นี่นะคะเออ
เล็บไม่ตัดด้วยไอ้สัตว์
เล็บยังไม่ตัด เราไม่มีควยปลอม
เอ้ยเล็บตีนกูตัดแล้ว
บีบนะคะ แล้วก็สวมไปที่หัว แล้วค่อยๆลูด ค่อยๆลูด ค่อยๆลูดลงไป
นิ้วสั้นได้เท่านี้
นิ้วนิ้วสั้น
กูไม่รู้
ก็คือของจริงก็สั้นเท่านี้
เอ้ยสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าตีนไป เก็บเก็บเก็บ
เก็บตีน
เก็บตีน ลูดลง ลูดลง ลูด จนสุดโคนนะคะ สุดโคนเราก็ใช้งานได้ แต่ว่าเนื่องว่าเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับใคร
โคตรสุดไอ้เหี้ย
สิ่งที่เราจะบอกให้เล่นคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง เป่า อ่ะน้องๆเอาไปทำตามกันได้นะคะ ถ้ายังไม่มีเพศสัมพันธ์กับใคร พี่ก็ยังไม่มีเพศสัมพันธ์กับใคร เราก็ยังเล่นเป็นแบบเด็กๆใสๆอยู่ เด็กใสๆเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็มัดนะคะปุ๊บเรียบร้อยได้ลูกโป่งเด้งๆเล่นกับเพื่อนวันปัจฉิม ทีที่สองปล่อยลมก่อน เราก็จะได้ถุงยางย้วยๆมาหนึ่ง ทีนี้ทำต่อไปคือ เราไปใส่น้ำไปใส่น้ำแป๊บ
ฮะแตกตอนไหน
โอเคนะคะ เราก็อ่ะวันวันนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจไอ้เหี้ยแสงแบบเหี้ยมากนี่นะคะ อุ้มเลยดีแล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดแว่นไหม
ขอแรกกัน
เอาไหมหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เหี้ยแตกจริงด้วย เออถุงยาง ไม่ใช่ถุงยางไม่แข็งแรง มึงเอามาเล่นอะไรกันเนี่ยสำหรับวันนี้ก็เรามีแค่สองวิธีในการเล่นถุงยางนะคะ ถ้าสมมติไม่ได้ไปมีเพศสัมพันธ์กับใคร น้องๆก็เอาไปเล่นกันได้ แต่ว่าพี่แนะนำว่าเก็บไว้ใช้ดีกว่า โอ้ยตอนนี้คือแบบเสียไปแล้วอันหนึ่งไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองอะไรนะ condom อะไร condom challenge หรอสักอย่างนะคะที่เขาเล่นกันตั้งนานแล้ว
ไอ้เหี้ยจ่ายไม่ถึงว่ะ
วันนี้เป็นวันว่างๆของไบไซเอ
จับสองคนเชื่อกูจับสองคน
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดสวนหาพ่อ
แล้วทำไมมึงไม่เอาดาร์กไซด์วะ
ไอ้เหี้ยมึงจะพูดสวนหาพ่อ
เราจะมาเล่นถุงยางมาดู
โอ้เอากูขึ้นหน่อยนะมึงดูมึง
นี้มึงต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ ไม่ใช่สูงกว่านี้
มึงมาทำมากวน
กูมันตกจากกูไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ย
โอ้หนักไอ้เหี้ย
เร็ว
เออปล่อยปล่อยปล่อย
มันบักน้ำว่ามันต้องทำคนเดียวมันต้องทำคนเดียวไอ้ไหนก็เปียกแล้วไอ้เนี่ยเอาอีกเชื่อกู
ไม่เร็ว
มึงไม่เอาอีก
ตายแน่มึงพวกมึง
ดักอยู่แล้ว
ปล่อยปล่อยเปียกปล่อย
ยังยังยังเชื่อกูมันมันถอดแว่นอะไร
แล้วมึงมึงปิดมึงปิดน้ำทันไหม
ครับ
งั้น
เออ
เปียกเปียก
สามรอบแล้ว
เปิดเปิดเลยเปิดน้ำใส่เลย
เรามาทำเหี้ยอะไรในห้องน้ำ
เอ้า
จับไว้จับไว้จับไว้
ตรงไหมตรงไหมดิ
เอ๊ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหว
ปิดดิควาย
ไม่ไหววะ
ตายหาแล้ว ปิดน้ำปิดน้ำไอ้เหี้ยปิดน้ำน้ำพอง
น้ำพอง
เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังเอายัง
หนึ่งสองสาม
เทคสี่แล้วไอ้สัตว์เปียกทั้งตัวแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยกูโคตรชอบมึง
ไม่ได้พอเราเป็น
กูเล่น
กูขึ้นเลยนะ
เบียด
อะไร
ดีๆนะเว้ย ไม่เอาแหงด้วย พอแล้วละพอแล้วละ
แตกแตกหนึ่ง
แตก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 
เออได้ได้การ
ไอ้การ ออกเลยวะ ออกเลยพี่จิ้มจิ้มไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ กูถ่าย เหี้ยสำเร็จแล้ว พอได้สัตว์เปียกหมดแล้ว
มือมือ
น้อง
กินยาดองแล้วก็ไปขาของกินยาดองแล้วก็ไปขาของขาของแล้วแล้วก็แล่นลงทงแล่นลงทงแล้วก็ไปหาปลาไป